พบกับ FPO Journal Podcast ในช่วง ย่อโลกให้เล็กกับพิสิทธิ์ พัวพันธ์ รายการที่จะมาสรุปสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุดให้ฟังเป็นประจำทุกเดือน โดยคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาค สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้ ในวันที่ 28 มกราที่ผ่านมานะครับกระทรวงการคลังเราก็ได้มีการ แถลงตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจไทยล่าสุดนะครับของปี 63 และที่สำคัญเนี่ยปี 64 นะครับซึ่ง ตัวเลขจะเป็นอย่างไรเนี่ยวันนี้ผมก็ได้เชิญทาง ผู้ที่ทำตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจไทยเลยนะครับก็จะมีดร.ยุทธภูมิจารุเสรณีนะครับเป็นผู้อำนวยการส่วนแบบจำลองและประมาณการเศรษฐกิจการคลังนะครับมาให้ข้อมูลรายละเอียดกับพวกเรานะครับในเรื่องของประมาณการเศรษฐกิจแต่ก่อนจะไปถึงตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยผมก็อยากจะเล่าในภาพที่จะให้พวกเราเห็นนะครับว่าปี 64 เนี่ยจะมีความเสี่ยงและความท้าทายในเรื่องของการบริหารจัดการเศรษฐกิจอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะฮะวันนี้เรามีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นนะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอยู่บ้างนะครับในช่วงปลายเดือนธันวานะครับแล้วก็เราจะเห็นนะฮะตัวเลขการเดินทางต่างๆแต่เราก็ยังมั่นใจว่าผลกระทบรอบนี้เนี่ยมันน่าจะน้อยกว่าเมื่อตอนที่เกิดระลอกแรกเมื่อตอนไตรมาสที่2ของปีที่แล้วนะครับเพราะว่าจากที่เราดูติดตามตัวเลขเครื่องชี้เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าการเดินทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเนี่ยก็ยังสามารถดำเนินได้ตามปกตินะครับอ้างอิงจากข้อมูล Google Mobility ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าการเดินทางไปร้านค้านะครับการเดินทางไป ทำกิจกรรมตามปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดลงมากนะครับอาจจะลดลงในพื้นที่ที่เป็น5จังหวัดที่เป็นความเสี่ยงนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ลดเหมือนตอนไตรมาสที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรา คิดว่าผลกระทบระลอกใหม่เนี่ยนะครับไม่น่า จะมีผลมากนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของวัคซีนที่เริ่มเข้ามาทั้งในระดับทั่วโลกนะครับที่จะมีการฉีดวัคซีนแล้วก็วัคซีนที่จะเริ่มเข้ามาในประเทศไทยช่วงปลายเดือนกุมภาเนี่ยเป็นต้นไปเพราะนั้นเราก็จะเห็นนะในปีนี้ การฉีดวัคซีนก็จะเป็นทางเหมือนกับจะเป็นแสงสว่างทางออกให้กับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าเราก็ยังมองนะว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยก็ยังน่าจะเป็น ผลที่เราจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับคราวนี้ก็จะ แต่ว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะปัจจัยการ ที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คงจะเป็นเรื่องของการ สถานการณ์โควิดทั้งในและต่างประเทศนะครับแล้วก็ความรวดเร็วของการที่เราได้รับวัคซีนทั้งในระดับโลกแล้วก็ประเทศไทยนะครับ เสถียรภาพระบบการเงินของไทยที่ภาคธุรกิจนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับซึ่ง ในส่วนนี้รัฐบาลก็มีมาตรการที่จะดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับคราวนี้ก็เลยอยากจะให้แชร์ในส่วนของรายละเอียดการประมาณการเศรษฐกิจนะครับซึ่งอยากจะขอเชิญดร.ยุทธภูมินะครับมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับในส่วนของประมาณการเศรษฐกิจครับ
ครับ สวัสดีครับผม ก็อยากจะขอ เล่าเรื่องประมาณการเศรษฐกิจไทยในปี 63 ให้ฟังนะครับเบื้องต้นนะฮะคือตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเองก็ออกประมาณการตัวใหม่นะครับตอนนี้เราคาดว่าเศรษฐกิจในปี 63 เนี่ยจะหดตัวเพียงแค่ลบ 6.5 นะครับผมก็เป็นการหดตัวที่น้อยลงกว่าประมาณการครั้งที่แล้วณเดือนตุลาคมนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยเราคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะลบถึง 7.7 นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยที่เราปรับดีขึ้นน่ะก็เนื่องมาจากว่าไตรมาสที่ 3เลขมันออกมาค่อนข้างดีนะฮะ GDP ของไทยเนี่ยติดลบเพียงแค่ 6.4 เท่านั้นเองนะฮะขณะที่ตลาดส่วนใหญ่เนี่ยคาดว่าอาจจะติดลบไปถึงเกือบ 10 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนแรงสะท้อนว่า ปี 63 เนี่ยจะขยายตัวได้ดีกว่าที่คาดนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูเรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยปรากฏว่าไทยเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีมาตรการฟื้นฟูของภาครัฐนะครับที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะในช่วงปลายปีทั้ง โครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงปลายปีเนี่ยเศรษฐกิจไทยค่อนข้างฟื้นตัวได้ดีนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีเลขส่งออกมาในเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะปรากฏว่าดีกว่าที่เราคาดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะตัวมูลค่าการส่งออกสินค้าเนี่ยนะฮะ ออกมาว่าขยายตัวเป็น 4.7% นะฮะสูงกว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยที่ตอนนั้นมาติดลบ 3.7% นะฮะซึ่งถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยเราจะพบว่าสินค้าที่ส่งออกได้ดีเนี่ยเป็นพวกผลิตภัณฑ์ยางนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็พวกเคมีภัณฑ์นะฮะมันก็เลยเป็นแรงส่งให้ ช่วงปลายปีเนี่ย ปีของปี 63 เนี่ยเศรษฐกิจไทยมันฟื้นตัวค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ ขณะที่เรามามองในปีนี้นะปี64นะฮะอันนี้เราก็มีการประมาณการเช่นกันนะฮะปรากฏว่าในปี 64 เนี่ยเราคาดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะขยายตัวกลับมาขยายตัวได้อยู่ที่ 2.8 นะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยติดลบใช่ไหมครับลบ 6.5 นะครับก็ เนื่องมาจากว่าเราก็คาดว่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจทุกตัวทั้ง4ตัวทั้งการบริโภคนะครับการลงทุนแล้วก็การส่งออกแล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยจะสามารถกลับมาเป็นบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราทราบกันปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบจากการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ภาคโรงแรมภัตตาคารเนี่ยจะติดลบค่อนข้างเยอะก็เป็นตัวฉุดนะครับขณะที่ในปีนี้เนี่ยเราคาดว่าจะสามารถกลับมาได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ ถ้าเราได้ดูเรื่องของวัคซีนไทม์ไลน์ตรงนี้นะฮะเราพบว่าประเทศส่วนใหญ่ที่มีการเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีการได้รับวัคซีนมากกว่า 50% ในช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปนะฮะแล้วก็ มากถึง 70% เลยในช่วงปลายปีนะฮะอย่างเช่นสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นพวกนี้นะฮะที่เขาจะได้รับวัคซีนค่อนข้าง แพร่หลายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยให้สามารถเรากลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามานะฮะ ในตัวนี้เองเราคาดการณ์ว่าตัวจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะสามารถกลับมาได้ประมาณ 5 ล้านคนในปีนี้นะฮะก็จะมีส่วนช่วยให้ภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคบริการฟื้นตัวขึ้นได้นะครับผม ขณะที่ภาครัฐเองก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันนะครับในช่วงปีนี้นะฮะเราก็จะมีมาตรการต่างๆต่อเนื่องนะฮะทั้งโครงการ คนละครึ่งนะครับโครงการเราชนะนะครับแล้วก็ยังมีมาตรการสินเชื่อจาก SFI นะครับที่จะช่วยสนับสนุนพวกสินเชื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้นะครับผม นอกจากนั้นนะเราก็ยังมีเม็ดเงินจากพรก. 1 ล้านล้านบาทที่เหลืออีกนะครับก็คิดว่าเป็นเม็ดเงินสำคัญในการสนับสนุนเศรษฐกิจไทยในปี 64 ได้อย่างดีนะฮะ แล้วก็เราก็คาดว่า เศรษฐกิจโลกที่มันฟื้นตัวไปด้วยเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้การส่งออกของเราเนี่ยกลับมาขยายตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ร้อยละ 6.2 ต่อปีนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมของเสถียรภาพนะฮะ แล้วก็ในส่วนเงินเฟ้อเองก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 1.3% เพราะว่าตัวราคาน้ำมันดิบที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของประมาณการในปี 63 และ 64 ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากที่ดร.ยุทธภูมิได้พูดนะครับเราก็มองว่าปีนี้ปี 64 เนี่ยเศรษฐกิจจะกลับมาขยายตัวเป็นบวกได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้ในปี 64 นะครับเพราะว่า ประเทศไทยก็มีพื้นฐานเศรษฐกิจที่เข้มแข็งนะครับได้รับความเชื่อมั่น นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศล่าสุดเนี่ยสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยก็ได้ปรับมุมมองอนาคตเศรษฐกิจไทยในปี 64 เนี่ยว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจอันดับ 1 ใน 17 ประเทศเกิดใหม่นะครับสะท้อนได้จากเงินสำรองระหว่างประเทศสูงความแข็งแกร่งในด้านภาคการเงินระหว่างประเทศศักยภาพสูงในการดึงดูดเงินลงทุนระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ McKinsey นะครับบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกเนี่ยก็ได้กล่าว ชมประเทศไทยนะครับว่าเป็นประเทศ1ใน3ที่มีจุดหมายปลายทางในการขยายธุรกิจของบริษัทมากมายในภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมีศักยภาพ4ด้านในการสร้างการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยถือเป็นคุณสมบัติสำคัญนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเติบโตในอนาคต นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นโดยสรุปประเทศไทยก็มีฐานะการคลังที่มั่นคงนะครับมีสภาพคล่องเพียงพอในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังก็มีความพร้อมที่จะดำเนินมาตรการนโยบายต่างๆเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับจากสถานการณ์โควิดแล้วก็เติบโตได้ในระยะยาวต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่อยากจะสรุปในรอบนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังวารสารการเงินการคลังพอดแคสต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ